วันนี้ผมมีแบบประกันที่ดีที่สุดที่คุ้มค่ามากๆให้กับคุณลูกค้าครับถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจอย่าลืมติดต่อผมมาในวันนี้ครับคุณลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหามรดกเงินล้านให้กับคนรุ่นหลังของเราครับอย่าลืมครับวันนี้ผมมีแบบประกันที่สามารถสร้างมรดกเงินล้านให้กับคุณลูกค้าได้คุณลูกค้าท่านใดสนใจรีบติดต่อมาได้เลยครับ วันนี้ถ้าคุณยังขายประกันแบบนี้อยู่แล้วก็ผมกล้าบอกแบบนี้เลยว่าตอนนี้ชั่วโมงนี้โอกาสที่คุณจะสามารถเข้าถึงใจลูกค้านั้นยากขึ้นยากขึ้นทุกทีครับเพราะผมกล้าการันตีเลยว่าในยุค Digital หรือยุค New Normal ตอนนี้พฤติกรรมของลูกค้าของเรานั้นเปลี่ยนแปลงไปโดยสิ้นเชิงพวกคุณเห็นด้วยไหมฮะ การเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของลูกค้าของเราครับมันส่งผลต่อวิธีการขายถ้าเรายังเสนอขายแบบวิธีเดิมๆในการหว่านลูกค้าเป็นก้อนใหญ่ไม่ว่าจะเป็นการบอกว่ากลุ่มลูกค้าท่านใดสนใจแบบประกันที่ผมมีอยู่ในมือลูกค้าท่านใดอยากได้ความคุ้มครองคุ้มค่าคุณไปประกาศแบบนี้ตะบี้ตะบันขายแบบนี้การันตีได้เลยว่าโอกาสขายได้น้อยมากแล้ววันนี้ครับตัวแทนประกันชีวิตท่านใดที่เสนอขายประกันลูกค้าแล้วลูกค้าไม่ติดต่อกลับมาลูกค้าไม่มีท่าทีสนใจหรือพูดง่ายๆคุณขายไม่ได้ผมจะช่วยแก้ไขให้คุณเองครับด้วยการไปสำรวจพฤติกรรมของลูกค้าว่าตอนนี้เทรนด์ลูกค้าตอนนี้เปลี่ยนแปลงไปอย่างไร
Okay. Okay.
มารับชมพร้อมกันเลยครับ การเปลี่ยนแปลงลูกค้าในแบบที่1วันนี้ครับให้คุณจำไว้ให้ดีเลยว่าลูกค้าของเรานั้นต้องการคำปรึกษาจากคนขายนักขายหรือตัวแทนประกันชีวิตน้อยลง ผมเข้าใจดีนะฮะที่ผมพูดแบบนี้หลายท่านบอกว่าเอ๊ะงานประกันชีวิตแบบประกันชีวิตมันต้องอาศัยการอธิบายมันจะต้องมาเล่าแบบให้กับลูกค้าของเราฟังเพื่อลูกค้าจะได้เข้าใจอย่างลึกซึ้งไม่ว่าจะเป็นเรื่องของผลตอบแทนผลประโยชน์ต่างๆรวมถึงข้อตกลงในสัญญากรมธรรม์ประกันชีวิตเหตุผลมันเป็นแบบนี้ครับวันนี้เนี่ยลูกค้าเราสักหนึ่งคนอยากจะซื้อประกันชีวิตอยากจะได้รับความคุ้มครองไม่ว่าจะเป็นแบบประกันใดก็ตามเชื่อเถอะครับว่าเขาสามารถค้นคว้าหาข้อมูลด้วยตัวเขาเองได้ด้วยการพึ่ง Google นั่นเองครับด้วยการ search หาข้อมูลใน Google ใน YouTube หรือการหาในโซเชียลมีเดียต่างๆมากมายครับวันนี้ใครอยากจะซื้อประกันอยากจะซื้อสินค้าสักหนึ่งตัวเขาอาจจะยังไม่ได้ต้องการคำปรึกษาจากคุณ แต่เขาจะเข้าไปถามในโลกออนไลน์ถามในโลกโซเชียลว่าสินค้าตัวนี้ดียังไงแบบประกันตัวนี้ของบริษัทนี้ใครเคยซื้อบ้างดีไหมครับ เคยเจอใช่ไหมครับเขายังไม่ได้ต้องการคำปรึกษาจากคุณ 100% แต่เขาต้องการค้นคว้าหาข้อมูลด้วยตัวเองทั้ง Google ทั้งพันทิปทั้ง YouTube ทั้งอะไรอีกมากมายเรามีหน้าที่รอครับรอให้ลูกค้านั้นหาข้อมูลให้เพียงพอก่อนในขณะที่เรารอเราก็เตรียมข้อมูลที่ดีที่สุดให้กับลูกค้าของเราด้วยเช่นเดียวกันในทางตรงกันข้ามถ้าคุณมัวแต่ตะบี้ตะบันในการขายอยากจะขายอยากจะ present อยากจะให้ข้อมูลลูกค้าด้วยการส่งข้อมูลให้กับลูกค้าของเราอย่างเต็มที่อัดไปอัดไปอัดไปสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าลูกค้าก็จะถอยห่างออกจากคุณ แต่ถ้าคุณกำลังอยู่ในช่วงของการเตรียมหาข้อมูลให้กับลูกค้าในฐานะที่ปรึกษามืออาชีพในอนาคต และเมื่อลูกค้าต้องการเรียกตัวคุณเมื่อไหร่คุณพร้อมที่จะเดินทางไปหาลูกค้าพร้อมที่จะให้ข้อมูลกับลูกค้าในทันทีทันใดและข้อมูลนั้นเจ๋งมากๆข้อมูลนั้นเหนือกว่าข้อมูลที่ลูกค้าหาเองในโลกออนไลน์คุณลองนึกภาพดูให้ดีครับสิ่งที่เกิดขึ้นจะเป็นอย่างไรหน้าที่ของเราครับวันนี้ต้องเข้าใจได้เลยว่าลูกค้านั้นต้องการคำปรึกษาจากเราน้อยลงแต่เราก็ต้องไม่หยุดเรียนรู้ต้องหาข้อมูลเตรียมพร้อม support ลูกค้าของเรา พฤติกรรมลูกค้าในยุคดิจิทัลข้อที่ 2 การตัดสินใจซื้อของลูกค้าในตอนนี้ครับจะมีผู้ร่วมตัดสินใจเพิ่มขึ้นมากขึ้นกล่าวแบบนี้ครับวันนี้เนี่ยลูกค้าจะซื้อผลิตภัณฑ์ประกันชีวิตกับเราลูกค้าไปหาข้อมูลในออนไลน์แบบข้อที่ 1และแน่นอนครับลูกค้าก็จะมีผู้ร่วมแสดงความคิดเห็นผู้ร่วมตัดสินใจเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเราจะเห็นได้ง่ายจากโลกออนไลน์ตอนนี้เลยครับถ้าคุณเข้าไปดูในตอนนี้จะมีลูกค้าบางประเภทที่เข้ามาโพสต์หาว่าวันนี้อยากจะซื้อประกันแบบนี้ที่ไหนดีวันนี้อยากได้ประกันโควิดตัวไหนดีบ้างขอความรู้หน่อยค่ะประกันสุขภาพที่ไหนเจ๋งช่วยแนะนำหน่อยครับลูกค้าจะไปโพสต์ถามมากมายครับและจะมีผู้ร่วมตัดสินใจผู้ร่วมให้ไอเดียมาออกความเห็นเยอะมากๆหรือตัวอย่างการขายสินค้าชนิดอื่นๆเช่นเดียวกันครับอย่างเช่นวันนี้ลูกค้าบางประเภทที่ผมได้มีโอกาสรู้จักมาอยากจะซื้อรถสักหนึ่งคันไม่เคยเจอรถตัวจริง search หาข้อมูลจากโลกออนไลน์ว่ารถรุ่นนี้ดียังไงทดลองขับแล้ว work ไหมมีรีวิวอะไรออกมาบ้างสุดท้ายชอบตัดสินใจซื้อไม่ชอบก็หาข้อมูลเพิ่มเติมเห็นไหมครับว่าพฤติกรรมของลูกค้าในยุคดิจิทัลนั้นมีการเปลี่ยนแปลงไปโดยสิ้นเชิงเขานอกจากจะต้องการคำปรึกษาจากเราน้อยลงแล้วเขายังจะมีที่ปรึกษาอื่นๆเพิ่มเติมมาร่วมตัดสินใจดังนั้นอย่างที่ผมบอกครับว่าเราต้องวางตัวเป็นที่ปรึกษาทางการเงินที่เป็นมืออาชีพมากๆและพร้อม support ลูกค้าในข้อมูลที่ลูกค้ายังหาไม่ได้ และข้อที่ 3สำหรับพฤติกรรมของลูกค้าในยุคดิจิตอลนั่นก็คือวันนี้เนื่องจากข้อมูลมันหาง่ายการซื้อการตัดสินใจซื้อของลูกค้าก็อาจจะยากขึ้น แปลแบบตรงตัวเลยครับวันนี้ดูตรงไหนก็มีข้อมูลดูตรงนี้ก็มีข้อมูลดูตรงนู้นก็มีข้อมูลเจอข้อมูลเยอะแยะไปหมดลูกค้าก็อาจจะรู้สึกลังเลรู้สึกไม่มั่นใจในข้อมูล รู้สึกว่าข้อมูลเหล่านี้รอก่อนได้ พอเป็นเช่นนั้นแล้วลูกค้าก็จะตัดสินใจในการซื้อสินค้าผลิตภัณฑ์ทางการเงินกับคุณช้าลงช้าลงนี่คือ3พฤติกรรมของลูกค้าในยุคดิจิทัลที่มีการเปลี่ยนแปลงไปคำถามก็คือว่าเราในฐานะที่ปรึกษาทางการเงินเราในฐานะนักขายจะจัดการกับเรื่องนี้ยังไงดี วันนี้คลิปนี้มีทางออกให้คุณครับ
Okay.
ในข้อที่ 1 ให้สอดคล้องกับพฤติกรรมข้อที่ 1 ของลูกค้า เมื่อข้อมูลลูกค้าหาได้เอง เราในฐานะที่ปรึกษาทางการเงินผมบอกไปแล้วฮะ เราต้องเตรียมข้อมูลรอลูกค้า โดยข้อมูลนั้นควรเป็นข้อมูลที่เกี่ยวกับลูกค้าของเราให้มากที่สุดครับ ไม่ใช่จะเตรียมข้อมูลแต่ว่าบริษัทฉันดียังไง แบบประกันฉันดียังไง แล้วไป present ลูกค้า ผมบอกแบบนี้เลยว่า ถ้าคุณมัวแต่ตะบี้ตะบันในการ present สิ่งที่คุณมี แต่ไม่ได้ตะบี้ตะบันในการ present สิ่งที่ลูกค้าต้องการ อะไรจะเกิดขึ้นครับ ลูกค้าก็อาจจะไม่ได้สนใจ ตรงกันข้าม ถ้าคุณสามารถ present ในสิ่งที่ลูกค้าต้องการได้อย่างแท้จริง ค้นหาความต้องการของลูกค้ามาก่อน แล้วใส่ข้อมูลไปให้ลูกค้า ลูกค้าจะ happy ที่คุยกับคุณ ลูกค้าจะรู้สึกว่าคุณคือมืออาชีพ ข้อต่อมาครับ เมื่อหลายๆ คนได้มีโอกาสรับนัดลูกค้าได้ไปเจอลูกค้าของเรา ก็รีบจะยื่นโบชัวร์แบบประกันที่ปริ้นออกมาให้กับลูกค้าของเราอ่าน อันนี้ถือว่าดีนะฮะ แต่มันไม่ได้ดีที่สุด เพราะถ้าไอแบบประกันหรือข้อมูลที่คุณให้ลูกค้าอ่านเองนั้น มันเป็นข้อมูลที่ลูกค้าค้นหาข้อมูลเองได้ในโลกออนไลน์ ลูกค้าจะอ่านทำไม แต่วิธีแก้ไขครับ ถ้าคุณสามารถทำแคตตาล็อก หรือทำข้อมูลสำหรับลูกค้าคนพิเศษ แล้วเขียนไว้ที่หน้าปกเลยฮะว่า นี่คือแบบประกัน 123 สำหรับคุณ ABC โดยผม Parin Talk อินทปัตลูกค้าได้รับว้าว ประทับใจจัง แปลว่าเธอทำการบ้านมานะจ๊ะ นี่แหละครับคือสิ่งที่คุณสามารถสร้างความพิเศษ และแตกต่างจากโลกออนไลน์ได้ เมื่อคุณเอาไปให้ลูกค้า ลูกค้าก็จะเกิดความประทับใจ และรู้สึกได้เลยว่า คุณมีความจริงใจและคุณเป็นมืออาชีพ และข้อสุดท้ายครับ จงอย่าทำตัวเป็นนักนำเสนอโดยพูดอยู่ฝ่ายเดียว
พูดอยู่ฝ่ายเดียว
นักขายบางคนครับมีข้อมูลเรียบร้อย มีความรู้มีองค์ความรู้มากมายอยู่ในหัว เมื่อเจอลูกค้าก็รีบจะนำเสนอใส่ข้อมูล present ทุกอย่างได้ดีที่สุดเจ๋งที่สุด แต่เป็นการพูดอยู่ฝ่ายเดียว ไม่มีการตั้งคำถามกับลูกค้า ไม่มีการพูดคุยกับลูกค้า ไม่มีการค้นหาความต้องการระหว่างสนทนา สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรล่ะฮะ ลูกค้าก็จะรู้สึกเบื่อ มันก็ไม่ได้ต่างอะไรกับการที่ลูกค้าไปค้นคว้าหาข้อมูลด้วยตัวเองในโลกออนไลน์ ดังนั้นวันนี้ถ้าคุณอยากจะคุยกับลูกค้าให้ได้ผล อยากจะ present แล้วให้ได้ใจลูกค้า ในบทสนทนาของคุณนั้น จงเตรียมคำถาม เตรียมเรื่องราวต่างๆ ที่จะทำให้ลูกค้านั้นเอ่ยปากคุยกับคุณได้ และถ้าลูกค้าตั้งคำถามอะไรมาจงตั้งใจฟัง
Okay.
และตอบลูกค้าด้วยความจริงใจ ไม่ใช่ตอบส่งๆ เพื่อจะดึงให้ลูกค้ากลับเข้ามาอยู่ในบท present ของคุณเอง เพราะนั่นคือหายนะที่แท้จริงของการขายครับ และนี่คือพฤติกรรมของลูกค้าในยุค Digital ครับ ถ้าคุณได้รู้แล้ว โอกาสที่คุณจะสามารถสร้างยอดขายขึ้นเป็น 10 เท่า100เท่า ก็มีมากเช่นเดียวกัน อยู่ที่คุณครับจะนำไปประยุกต์ใช้กับลูกค้าของคุณได้อย่างไร และถ้าคุณอยากได้ความรู้เช่นนี้ อย่าลืมนะครับ กดกระดิ่งกดติดตาม ผม Parin Talk Parin Talk ขอให้นักขายทุกท่านประสบความสำเร็จสร้างยอดขายเงินล้านได้ครับ จนกว่าจะพบกันใหม่อีกครั้ง ผม Parin Talk ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ